ดันมาแล้วครับดันมาแล้ว ชะโดนนะ โดน โดน โดนแล้วครับไอ้ดู โดนแล้วครับ โอ้โหมีแต่ไซส์ใหญ่นะครับดูดิ <laughs> ผมก็ยังไม่ได้เก็บเลยครับชะโดตัวนี้ โอ้โห โอ้โห แบดเบิร์ดเลยสิ โอ้ย อืม ต้องเข้าไปยังไหนพุ่น อันดาววัดมันตื่นเนี่ยหลงเดี๋ยวอากาศอีกเครื่อง อุ้ยดันน้ำ อุ้ยตัวนี้ใหญ่เนี่ยหลง ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่โอ้โห ดันน้ำมาแล้วครับ นั่นกัดแล้วครับ อ่า นั่นกัดแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้ว โดน ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ อึ๊บ อึ๊บ นะครับ ตัวนี้ไซส์พอได้นะครับ กัดกบยางเป็นหนึ่งน้ำเตยนะครับผม สำหรับหมายนี้นะครับผมกลับมาซ้ำนะครับ วันนั้นที่ผมเจอ หมายตัวนี้ครับช่วงเย็นๆนะครับกัดดีมากเลยแล้วผมมาซ้ำตอนเช้านะแต่ว่าวันนี้น้ำไม่ค่อยดีเลย แต่ว่าก็ยังพอมีตัวกัดอยู่นะครับ โอเค กบยางเป็นหนึ่งน้ำเตยนะครับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับผมไป กัดเลย โอ้ย กัดกระชาก โอ้โห
ไม่ได้ง่ายจัง
ครับตัวนี้กัด
ง่ายจัง
ตัวนี้ฟุกครับตีลงตีไปปุ๊บเหยื่อตกกัดเลย
เออ
เมื่อวานนี้คนมีเมื่อวานนี้มีคนมีคนมาตกไหมครับ
มีแต่ว่ามีตามีแถวคนที่แถวเนี้ย
อ๋อครับ
แต่ว่าไม่ได้
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมครับ นะครับ
ได้ปั๊บเลย
<laughs> ตัวนี้ฟุกครับโอ้โห
แต่ตัวนี้มีขึ้นหลายตัวเลย
ครับ สวัสดีครับตัวนี้
บอกให้วันนั้นได้ตัวเมื่อวานซื้อได้ตัวเป็นโล
<laughs> ตัวนี้ผมตีไปปุ๊บเหยื่อตกปุ๊บกัดเลยนะครับผม โอ้โห โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อครับไป
เนี่ยโหได้เป็นหม้อเนี่ย ตัดทิ้งเสียของหมด
กัดอีกวะ ฮะ กัดอีกวะต้องเห็นไหม อืม อืมอืมดันน้ำไม่เลยลุง อืมดันไม่แล้วครับ อืม ปลาอยู่ปลาอยู่รอบๆนอกนี้ กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว โดนโอ้ย กระเด็นกระดอน
ใหญ่แล้ว
<laughs> ตัวนี้ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ครับไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้โห ครับ
ใช้ GoPro อะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
GoPro พี่อ่ะใช้อะไร
อ๋อผมใช้อันนี้ผม ดี เจ ไอ ครับผม
ดี เจ ไอ
กล้อง ดี เจ ไอ
มันกันสั่นป่ะ
การสั่นครับ ตัวนี้ดีกว่า GoPro ครับเพราะว่าแบตก็ทน
อยู่ได้นานกว่า
ใช่ครับ แบต
แบตถอดได้ปะ
ฮะถอดได้ครับ ดี
ซื้อเจ็ดมาแบตก็ถอดไม่ได้แล้วได้ไปถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะขับรถแป๊บเดียวหมดแล้ว
อืม ครับ ของของผมก็มีอีกเครื่องหนึ่งสิบโอ้ไม่ไหวครับตัวนี้ใช้ถ่ายก้อนเดียวเป็นชั่วโมงครับ
เหรอ
ใช่ครับ
แพงไหมตอนนี้
ตัวนี้ถ้าซื้อมือหนึ่งก็ประมาณหมื่นสี่ห้าร้อยครับ
หมื่นสี่
ครับหมื่นสี่
พอซื้อตัวเจ็ดมาโอ้โหต้องหลายพันมัน ไม่แจ๋วเลย
ใช่ครับไม่
เออไปแข่งวิบากกันนะ แข่งสิบโมง ก็ไปหาที่หาอะไร
กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้ว
ห้าขวบขึ้นไป
โดนครับ
ห้าขวบถึงเก้าขวบ
ใสสวยครับตัวนี้ ย้ำไปย้ำมา รู้เรื่อง ครับผมย้ำๆเอาหน่อยนะครับตัวนี้ก็ใสพอได้เหมือนกัน สำหรับตรงนี้นะเป็นแต้มที่สามนะครับผม วันนี้ผมมาซ้ำช่วงเช้าๆเลยนะครับผม กัดดีเหมือนกันแต่ว่าน้ำไม่ค่อยดีนะครับ กัดกบยางเป็นหนึ่งน้ำเตยนะครับตัวนี้สีเทา นี่ <laughs> ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับไป หืม ครับผมพอเริ่มสายนะครับ <laughs> ก็ไม่กัดเลยนะครับผม เงียบกริบเลยอะไปย้ายหมายกันครับ
หืม อืม หืม กัดผิด โอ้ย อะไรวะ มีซ้ำนะครับ โอ้ย โอ้ยกัดไม่โดนครับ มาใหม่ดิ กัดอีกครับ หยิบน้ำอยู่เนี่ย ถอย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  กัดไม่โดนนี่หว่า ย้ำไปย้ำมากัดเลยครับ ยังอยู่นะครับ ทำท่าจะกัดนะครับ นี่ไปแล้ว อะไรวะ กัดตั้งหลายทีนะครับไม่แม่นเลย ดุมากครับตัวนี้ โอ้ไม่โดนอีก โอ้โหหย่อนให้ยังไม่โดนอ่ะ โอ้โหดี ตามอยู่ โคตรดุ ทำไมครับ ยังขึ้นน้ำอยู่นะครับนะ ดุแท้ตัวนี้ โอ้อีกแล้ววะอะไรวะ <laughs> น่าจะตัวไม่ใหญ่นะครับดูดิ อะไรวะเนี่ย
ร้อนนะครับ พอสายมาโคตรร้อนเลยครับผม นั่งพักร่มหน่อยนะครับ ไม่ไหว เดี๋ยวลองเฝ้าดูอีกสักหน่อยนะครับถ้าเกิด ไม่กัดก็ จะย้ายที่นะครับผม แต่ผมว่าหมายหน้าเฝ้านะครับยังพอมีตัวดันน้ำ หรือว่า ยังมีตัวกัดอยู่นะครับผมเดี๋ยวลองเฝ้าดูอีกสักหน่อยนะครับ เกิดไม่กัดก็ค่อยย้ายครับผม
ดันมาแล้วครับดันมาแล้ว จะโดนนะ โดน โดน โดนแล้วครับไอ้โด โดนแล้วครับ โดน ใช้ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โหแรงดีนะ อ๋อ ติดนิดเดียวเลยนะ
มา ครับ ไซส์ประมาณสองโลกว่าๆนะครับผม ครับ กัดเป็นกะปอม A นะครับผม ครับตัวนี้ไซส์ประมาณ สองโลกว่าๆนะครับผม ก็คือ <laughs> เมื่อวานนี้ผมก็ได้นะครับได้ไปของเนี้ย จะดู ห้าโลกว่าแล้วครับที่ผมได้ไปตรงนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็เลยกลับมาซ้ำอีกนะครับ มีตัวกัดอีกนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่ครับประมาณสองโลกว่าๆนะครับโอเคดูครับ <laughs> นู่น มาจาก ข้างในเลยครับโอ้โหมีแต่ไซส์ใหญ่นะครับดูดิ <laughs> ผมก็ยังไม่ได้เก็บเลยครับชะโดตัวนี้
ใส่สอง
โอ้โห โอ้โห
เริ่ม เข้ากันเลย
โลกว่า
เออ
ครับไปกินข้าวก่อนปะเดี๋ยวค่อยลุยเดี๋ยวค่อยลุยอีกนะ
ไปกินข้าวข้าวดีกว่า ผลในสามแล้ว
ไป